วัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู Phantom นะฮะ Phantom TA สองร้อย นะฮะนี้ ปี ห้าสอง นะฮะ เรามาดูว่า ภายนอกนี่ประมาณไหนนะฮะ ดูกัน อันนี้ก็ อ่าเพิ่งซื้อต่อมานะฮะ เอามา ลองใช้งานดูนะฮะ สภาพ โดยรวมก็ดูว่าก็สวยงามอยู่นะฮะ ในระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ไปโอนทะเบียนยังไม่ได้ทะเบียนนะฮะ ไปโอนอยู่ก็เดี๋ยวรอทะเบียนก่อนนะครับ ใบไม้หล่นนะฮะ ใบไม้เยอะ ครับอยู่ อันนี้ท่อจะเป็นท่อค่อนข้างจะแต่งนะฮะ จะ ไม่เหมือนท่อเดิมเท่าไหร่นะ ท่อเดิมก็แนวตรงๆนะฮะ อันนี้เสียงก็อาจจะดังกว่านิดหน่อย เดี๋ยวลองมาฟังเสียงนะฮะ เดี๋ยวดูรอบๆสักครู่นะฮะ รอบนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ เพราะว่า ได้สะอาดนะฮะ เราก็ ซื้อน้ำมันเครื่องมาไว้แล้วนะฮะ อันนี้มาดูน้ำมันเครื่องที่เราใช้นะนี่ นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขนาดความจุหนึ่งลิตรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น บางจากนะฮะ อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทฮะ ถือว่าไม่แพงมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยนะฮะ ก็แท้ที่จริงก็ใช้นานๆก็ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้แล้ว ฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลอง อาติดเครื่องไว้ ฟังเสียงนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ เครื่องก็ พอใช้ได้นะฮะ พอใช้ได้ อาจจะใช้งานเบาๆได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ งานหนักก็คงจะไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เคยวิ่งอยู่ก็โอเคอยู่นะฮะ พอได้อยู่ การทรงตัวอะไรก็ดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดู ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราก็ คลายฝา หมุนฝา เติมน้ำมันเครื่องให้พอหลวมๆ นะให้เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องอากาศ เราคาไว้เงี้ยนะฮะ กันกันขยะลงนะฮะ กันใบไม้ลงเราก็มาคลาย น็อตด้านล่างนะฮะ จะอยู่ฝั่งขาตั้งนะฮะ กุญแจที่ใช้ก็เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบอ่ากิ๊กได้นะฮะกุญแจ นะฮะ ถ้าเราต้องการ หมุนไปอีกด้านเราก็กลับนะฮะ นะฮะ กลับกุญแจนะฮะ เบอร์สิบเจ็ดแข็งแล้วก็มีฮะอย่างนี้ฮะปักใต้ข้างห่วง นะฮะอันนี้เราลองใช้ดูนะฮะ ว่าเขาก็ดูอันนี้ก็ สองร้อยกว่าบาทกันนะครับเนี่ยซื้อมาลองใช้ดูนะฮะ ใช้ข้างห่วงนะฮะ อันนี้ก็ใส่กุญแจไปแล้วกดลงฮะ แล้วก็กดลง อันนี้เราคลายไปบ้างแล้วนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ แต่เวลาขันก็ขันพอประมาณนะฮะ แน่นมากก็ อาจจะทำให้น็อตเกี่ยวเสียได้นะฮะใช้นานๆนะฮะ นี่น้ำมันเครื่องเริ่มมานะฮะ อ่าเดี๋ยวผม มือที่ถนัดก่อน ตั้ง ตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ยากอยู่ อ่าโอเคฮะ น้ำมันก็ อ่ายังไม่ร้อนเท่าไหร่ฮะ ร้อนพอทนได้นะฮะ กี้วิ่งมาพักหนึ่งกันนะ ถ้าร้อนมากก็ต้องอันนี้เลยฮะกุญแจกิ๊กเลยนะครับ นะฮะง่ายผ่ะ ผิดด้านหรือเปล่า นะ ต้องด้านนี้นะฮะ โอเค ใส่ผิดด้าน นี่คลายจะหลุดแล้ว หลุดก็ให้มันหลุดไปฮะมีสปริงมีไส้กรองอยู่ แล้วก็ค่อยไปล้างเอา นะฮะ อันนี้นะฮะ นี่เป็นหลักไส้กรองเขานะครับ แล้วก็สปริง นะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวจมน้ำเลย เวลาใส่เราก็อันนี้เข้าไปก่อนนะฮะเอาชุดนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็สปริงก็โผล่มาแล้วก็ฝาครอบทีเราก็ดันขันน็อตเลยนะฮะ อ่าไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวทำตอนใส่ให้ดูนะฮะ ต้องหาจังหวะนั่งให้สะดวกหน่อย อันนี้ก็ถ่ายไว้เผื่อใคร จะจะดูเรื่องน้ำมันเครื่องก็ ลองดูไว้เป็นแนวทางนะการถ่ายน้ำมันนะ ทำอาจจะไม่ สะดวกเท่าไหร่แต่ก็น่าจะได้อยู่นะฮะ อันนี้เราก็ได้น้ำมันเครื่องเก่าแล้ว แล้วก็ออกไปก่อนนะครับ เครื่องเก่าเราก็ นี่เราก็ดูความสะอาดของ ตะแกรงว่าโอเคอยู่หรือเปล่านะฮะ น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่เราใส่ละ เนี่ยนะฮะ ครับ นี่สปริงก็จะโผล่มานะครับ แล้วก็เอา ฝาถ่ายน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เราก็พยายามหมุนให้ตรงเกลียวนะฮะ พอก้าวเข้าเกลียวแล้ว ก็ ง่ายแล้วฮะเข้าสักสองเข้าสักเกลียวหนึ่งก็ง่ายแล้วฮะ ถ้าไม่เข้าก็จะเด้งออกมาฮะ อ่า อย่างเงี้ยเข้าแล้วนะครับเนี่ย เข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็เอากุญแจของเรานะฮะ เบอร์ สิบเจ็ด ของเรานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ขันก็ ยกขึ้นนะฮะ ยกขึ้น ถ้าคลายนี่กดลงนะฮะ จากหน้าเครื่องตรงนี้ อ่า ได้การฮะ ได้การเราก็ อัดแน่นหน่อยนะฮะ พอสมควร แน่นมากก็รูดนะฮะ พอสมควรนะครับ ไว้เผื่อคลายคราวหน้าด้วยนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว นะฮะ ครับผม เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เราก็มาเติมน้ำมันเครื่องไปหนึ่งลิตรนะครับ อืม เติมน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะฮะ ครับ เดี๋ยวไงผม ก็ไม่จบคลิปเท่านี้แล้วครับ เพราะว่าเติมน้ำมันเครื่องก็คงไม่มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ